ขายหมดเกลี้ยงเลย
ขุน
ขายให้เด็กๆกินให้หมดเลยนะคะหมดหม้อเลย
เจ้าขุน เจ้าขุน
เดี๋ยวก็ว่าต้มใหม่อีก เอาอีกกี่หม้อคะ กี่หม้อดี อีกสองหม้อนะยังไม่อิ่มเหรอคะอันไหนตอบว่าซิอร่อยไหมคะ ดีใจจังเลย เดี๋ยวเราทำอีกนะคะ
ไม่มี ไม่ค่ะก็นะคะคุณ มู อา ค่ะค่ะจ้าคนเดียวอร่อย ผักก็อร่อยนะเนี่ย ใช่ ก็อร่อย อร่อย อร่อยไหม อร่อยไหมมันมี เราแรงๆให้อร่อย
ทำเลยนะ
ชอบ
ชอบค่ะ เด็กชอบกินผักไหมคะ
ชอบ
ชอบใครไม่กินผักเป็นยังไงนะคะ
ไม่โต
ไม่เป็นเอามือจับด้วย
เอาได้ตรงได้ไง
เดี๋ยวเราไปล้างมือลูกมาทำเลย เวลาเราหั่นเราต้องเอามือจับนะลูกนะไม่ต้องกลัวมือเปื้อนเดี๋ยวเราก็ไปล้างแล้วเวลาเราทำอาหารประกอบอาหาร เราก็ใช้มือทำ นั่นแหละ พี่กินเพี่กินเยี่ยมมากเลยพี่กินคอยทำกับข้าวเหรอลูก
เป็นหมาเหรอ
ไม่ใช่แม่เหรอคะ เอาให้ขาดเลยลูกให้ขาดชับๆเลย
ใช่ไหม
โอ้โห
ตัวที่
เยี่ยมเยี่ยม
เนี่ย ที่เสียที่
มีดโอเคจับค่ะ เอามีด กดลงไป ไม่ต้องให้โดนตัวเองนะคะเราหั่นหมูเป็นชิ้นๆกดลงไปลูกเอามือจับกดลงไปเลยลูก เดี๋ยวเราค่อยไปล้างมือกดลงไป จับเลยค่ะหั่นเลยลูกเอามือจับเลยค่ะจับที่หมูเลยค่ะเดี๋ยวเราไปล้างมือลูก ไป นี่อันนี้อีกลูกอีกชิ้นหนึ่งเอามือจับสิคะเอามือจับเลยเดี๋ยวก็พาไปล้างค่ะ ไปล้างมือนะจับเลยลูกพี่เพียงจับใส่เป็นชิ้นๆเลยลูก กดลงไปลูกกดลงไป ไม่ต้องกลัวลูก แรงๆลูกทำแรงๆ
จะเจอแล้ว
กดลงไปลูกค่ะ
ยา
ระวังนะครับระวังมือนะครับ กดโอ้ขาดแล้วเห็นหมึกง่ายลูก มือจับเลยลูกเอามือจับตรงนี้ลูกค่ะ กดลงไปค่ะ มีแรงเยอะกดลงไปแล้วลูกเอามือจับด้วยทำกับข้าวอ่ะระวังมือตัวเองนะมีดต้องระวังค่ะ จับนะครับ เอาไปลูก โอ้เยี่ยมเลย ค่ะแล้วตัดตรงนี้อีกลูกให้มันชิ้นเล็กหน่อยค่ะ ระวังมือนะคะระวังมือ
ไส้กรอก
ไส้กรอกกินได้ไหมคะ
กินได้
กินได้เอาใส่หมูกระทะได้นะคะเอาใส่สุกี้ได้เนาะมือจับค่ะ จับหั่นเลยลูกโอเคโอ้ Erin หั่นเองหั่นชิ้นเล็กๆลูก Erin เก่งมาก Erin ทำอีกลูกชิ้นเล็กๆพอคำลูก ระวังมือนะคะ
คือตักแร้
เอาชิ้นเล็กพอคำนะลูกนะ โอ้ Erin เคย ทำคำลูกเอามือจับค่ะ โอเคหั่นแล้วไปลูก โอเค หั่นอีกลูกให้หลายๆค่ะ โอเค จับเลยลูก จับมีดครับ จับมีดครับ หั่นลูกชิ้นเลยหั่นใหญ่ อันใหญ่มันจะติดคอนะคะเราต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะ